ปัจจุบันอุตสาหกรรมสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่มไทยมีการต่อยอดยกระดับสินค้าด้วยนวัตกรรมที่ทันสมัยตอบโจทย์การใช้ชีวิตและธุรกิจในทุกรูปแบบสร้างโอกาสการเติบโตของอุตสาหกรรมให้ขยายตัวได้อย่างแข็งแกร่งแม้จะต้องเผชิญกับวิกฤตต่างๆที่ผ่านมาอาทิเช่นโควิด สิบเก้า น้ำท่วมใหญ่ต้นทุนการขนส่งที่สูงผู้ประกอบการสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่มไทยหลายรายได้ปรับตัวนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมสมัยใหม่มาพัฒนาผลิตภัณฑ์คุณภาพสูงสร้างรายได้ให้เติบโตลดการนำเข้าจากต่างประเทศเพิ่มศักยภาพการแข่งขันและเป็นการส่งเสริมการผลิตสินค้าภายในประเทศ Made in Thailand โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์เป้าหมายใน สี่ หมวดสำคัญที่ถือเป็น Product Champion ประกอบด้วย หนึ่ง สิ่งทอทางการแพทย์หรือ Medical Textile ที่ได้รับความนิยมอย่างมากในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยผู้ประกอบการไทยสามารถผลิตสินค้าคุณภาพมาตรฐานสากลหลากหลายชนิด เช่น ชุดหรือเสื้อผ้าต้านเชื้อแบคทีเรีย ชุดอุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคล พี พี อี ซึ่งปัจจุบันไทยได้ส่งออกชุดดังกล่าวไปยังทวีปยุโรปได้แล้ว และในอนาคตกำลังต่อยอดการผลิตสินค้าที่ตรงกับความต้องการของตลาดในเชิงการแพทย์มากขึ้น สอง ชุดกีฬา Sportswear โดยผู้ประกอบการสามารถพัฒนาชุดกีฬาเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของคนยุคใหม่ และมีนวัตกรรมถ่ายเทอากาศได้ดี ระบายความชื้น น้ำหนักเบา กันกลิ่นอับชื้น เช่น สปอร์ตบรา ชุดกีฬาจักรยาน ชุดวิ่ง ชุดนักบอล และคาดว่าภายใน สองถึงสาม ปีข้างหน้า จะมีชุดกีฬาที่สามารถเชื่อมโยงกับโทรศัพท์มือถือ หรือตรวจวัดสุขภาพ เพื่อทดแทนการผลิตชุดกีฬาพื้นฐานแบบเดิม สาม สิ่งทอในเชิงเทคนิค Technical Textile และสิ่งทอที่มีคุณสมบัติพิเศษ Functional Textile เช่น ผ้ากันไฟ ผ้าทนไฟ ผ้ากันไฟฟ้าสถิต ผ้ากันเปื้อน ที่สามารถทำความสะอาดตัวเองได้ หรือผ้าที่ทนต่อการขูดขีดอย่างรุนแรง เช่นเดียวกับผ้าที่ซักได้มากถึง ห้าร้อย ครั้ง แต่ยังมีสีสดใสคงทน โดยสินค้าเหล่านี้สามารถนำมาผสมผสานกับแฟชั่น เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มขึ้นได้หลายเท่า ชุดนักบินที่เห็นนี้เป็นผลิตภัณฑ์สิ่งทอในเชิงเทคนิค ซึ่งเป็นโครงการร่วมกันระหว่างอุตสาหกรรมในประเทศไทย ร่วมกันพัฒนาชุดนักบินที่มีมาตรฐานสากล มีคุณสมบัติต้านเปลวไฟ ประกายไฟ ทนความร้อนได้สูงกว่า หนึ่งพัน องศาเซลเซียส ซึ่งปัจจุบันผู้ประกอบการไทยสามารถผลิตชุดนักบินที่ได้มาตรฐานสากลนี้ได้เอง และช่วยลดการนำเข้าจากต่างประเทศได้กว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี นอกจากนี้ยังมีถุงมือกันบาดที่ผลิตด้วยเทคโนโลยีไมโครเท็กซ์จากเส้นด้าย เอช พี พี อี ที่มีความแข็งแรงสูง น้ำหนักเบา ป้องกันการบาดเฉือนได้ดีเยี่ยม ช่วยลดความเสี่ยงให้กับผู้ทำงานในอุตสาหกรรมอาหาร อุตสาหกรรมยานยนต์ หรืออุตสาหกรรมที่มีความเสี่ยงได้อย่างดี และ สี่ สิ่งทอที่เกี่ยวข้องกับ บี ซี จี Bio Circular Green Economy ถือเป็นกลุ่มสินค้าที่น่าจับตา และกำลังเป็นเทรนด์ใหม่ของโลก ที่หันไปให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น โดยผู้ประกอบการไทยสามารถผลิตสินค้าเหล่านี้ออกมาได้หลายชนิด เช่น การรีไซเคิลพลาสติกมาเป็นเส้นใย ก่อนนำมาทำเป็นผ้าผืน และตัดเป็นเสื้อผ้า หรือการนำเศษผ้าเหลือทิ้ง กลับมาทอเป็นผืนใหม่ เพื่อลดของเสียในกระบวนการผลิต และมีมูลค่าสูงมากกว่าเดิมอีกด้วย โดยสินค้าทั้ง สี่ หมวดนี้กำลังจะกลายเป็นสินค้าอนาคตของประเทศ หากได้รับการสนับสนุนอย่างจริงจัง จากภาครัฐและหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง ปัจจุบัน อุตสาหกรรมสิ่งทอ และเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มไทย ได้รับการรับรองมาตรฐานในระดับสากล ผู้คนทั่วโลก รวมถึงประเทศไทย ต่างยอมรับในคุณภาพของสินค้า ส่งผลให้อุตสาหกรรมสิ่งทอ เครื่องนุ่งห่ม มีอัตราการขยายตัวเฉลี่ยต่อปีประมาณร้อยละสิบ ทั้งนี้การผลิตสิ่งทอด้วยนวัตกรรมจะเป็นความหวังใหม่ที่จะช่วยสร้างการเติบโต ทั้งในเชิงปริมาณและมูลค่า ให้กับอุตสาหกรรมสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่มไทยให้แข่งขันได้อย่างยั่งยืน ผู้สนใจสามารถสอบถามข้อมูลผลิตภัณฑ์และนวัตกรรมสิ่งทอได้ที่กลุ่มอุตสาหกรรมสิ่งทอและกลุ่มอุตสาหกรรมเครื่องนุ่งห่ม สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย โทร ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อินดัสเทรียลคลับ ดอท เอฟ ที ไอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช